ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล กับสาวในเมืองสว่างค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวภูลมโล มาชมความงามอลังการงานสร้าง ป่าสีชมพูภูเขาสีชมพู มากับเจดากับเสียจอย บรรยากาศ ดอกนางพญาเสือโคร่ง ดอกสีชมพูงามงาม จุดนี้ให้ไล่เลยนะคะ ผู้ใดมาเที่ยวมาชม ถ้าบ่ได้ขึ้นมา มาชมมาถ่ายรูปในจุดนี้ก็ถือว่าพลาด เพราะฉะนั้นจะต้องมาถ่ายรูป เตรียมชุดสวยๆ สีให้ตัดกันกับสีดอก นางพญาเสือโคร่งนะคะ ดอกนางพญาเสือโคร่งสีชมพูเราก็ต้องหาเสื้อผ้าหาชุดที่สีตรงข้ามกันนิดนึงชมพูขาวก็ได้นะคะ นี่คือความสวยงามเอาถ่ายในจุดที่เป็นไฮไลท์เห็นดอกแล้วบัดนี้สิพาย่างชมเบิดเทิงต้นเทิง พื้นนะคะที่เป็น มีหญ้าสวยๆเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ตัดไว้อย่างสวยงาม เดินสะดวกสบาย เป็นต้นไม้เป็นดอกไม้มหัศจรรย์แห่งความสวยงาม เบิดภูเขา ภูเขาลูกนี้ชื่อภูลมโล ค่ะ ความงามก็คือเป็น ต้นไม้ที่ มีความสวยงามแล้วก็ออกดอกบานสะพรั่ง จะมีความ ชมดอกนางพญาเสือโคร่งนะคะเป็น ช่วงนี้จะเป็นช่วง ย่างชมใต้ต้นแล้วก็ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากถ่ายรูปแอคชั่นท่าใดก็เฮ็ดไปละ อันใดมันสิสวยสิงาม อันใดมันสิแสดงออกถึงความสุข ความแฮปปี้ ก็เฮ็ดไปย่างไปก็ออกกำลังกายไปก็ความหนาวก็คลายๆไปแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็จุดนี้ถือเป็นจุดไฮไลท์ที่สุด ผู้ใดบ่มาชม แปลงนี้เป็นแปลงที่4ที่ดอกนางพญาเสือโคร่งบานแบบ 100% นะคะ เป็นหยังทุกคนต้องมาชม หรือว่ามาเบิงมาเที่ยวภูลมโลในช่วงที่ดอกนางพญาเสือโคร่ง บานสะพรั่ง เพราะว่ามีช่วงเวลาอันจำกัด ประมาณ 15 ถึง 20 วัน ที่จะได้ชมความงาม ของดอกนางพญาเสือโคร่ง มันจะเริ่มต้น จากค่อยๆใบหลุดร่วง แล้วก็แตกดอกออก ดอกก็สิค่อยๆบาน ค่อยๆบาน บาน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  บานไปจนถึง 100% ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล กับสาวในเมืองสว่างก็เลยพาเที่ยวพาชม ดื่มด่ำความสวยงาม ความสุขแบบธรรมชาติ แบบ 100% ค่ะ บาน 100% โอ้ยเว้ามาอ่อนซ้อน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ เอาให้เวลาคนละนาที2นาที <laughs> จะถ่ายคู่ถ่ายเดี่ยว หรือว่าถ่ายเป็นกลุ่ม ถ้าถ่ายเป็นกลุ่มก็ต้องมาถ่ายทางใต้เนาะ หลายช่องเพิ่นก็มา แต่ว่าไฮไลท์เลยสำหรับช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล จะพาพี่น้องไปเที่ยวภูลมโลหรือว่าแปลงดอกพญา นางพญาเสือโคร่ง เดินทางไปแบบ VIP นะคะ เฮาจะบ่เหมารถไปหลายคนเด้ เฮาจะเหมาเที่ยวเดียวไปเพียง 4 คนเที่ยวนี้ไปรถคันเบอร์ 52 มาจอดแล้วเพิ่นก็สิลงไปคุยกันไปโซกัน เพราะว่าพี่น้องชาวเขาเผ่าม้งค่ะ ที่เป็นผู้บริการ เพิ่นก็สิคุยกัน ผู้เที่ยวก็เที่ยว ผู้เบิ่งดูแล้วก็ เห็นทุกวันวันละหลายรอบ <laughs> เจ้าก็คุยกันโซกัน เพิ่นก็เว้าอีกภาษาหนึ่งเนาะสาวน้อยก็บ่เข้าใจละ พาชมจุดที่สวยงามอลังการที่สุด ก็จะพาไปอีกจุดหนึ่งหรือว่าแปลงนี้ ตรงนี้หรือว่าจุดนี้เป็นจุด ถือว่าเป็นจุดที่หนึ่งก็ได้ที่ทุกคนรู้จักภูลมโลหรือว่า ดอกนางพญาเสือโคร่งนะคะ ที่ เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวมาเบิ่งมาชม จุดนี้จะมี ไฮไลท์ก็คือจะมี ก้อนหินเป็นก้อนๆใหญ่ๆค่ะ <laughs> แล้วเพิ่นก็เฮ็ดคล้ายๆกับอันนั่งร้านหรือว่าเป็นเรือนรับรองให้เฮา จุดนี้ก็ได้ขึ้นมายืนเทิงก้อนหินใหญ่ๆคล้ายๆหินสามวาฬของจังหวัดบึงกาฬแต่ว่าอันนี้ก้อนน้อย แต่ว่าขึ้นมาก็จะได้ชม วิวแบบ 360 องศา เห็นต้น นางพญาเสือโคร่งที่ออกดอกสีชมพูสวยงามอลังการแบบว่ารอบทิศทาง
แสงสวย
เห็นภูเขาหลายๆลูก มองไปไกลๆ เห็นฟ้าเห็นแดด เห็นฮอดแปลงที่เขาเจ้าปลูกกะหล่ำหรือว่าบ่ทันได้ปลูก เห็นหลายอันหลายอย่าง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาชม อย่าลืมติดตามช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล สาวในเมืองสว่างพาเที่ยว สำหรับรอบนี้ค่ะ มาพร้อมกับเจดาคนสวยและเฮียจอย พี่น้องเศรษฐีชาวอำเภอบ้านดุง ให้ได้มาเที่ยวมาชมนี่คือบรรยากาศท้องฟ้า ภูเขา ที่แบบว่าใกล้จะแจ้งสว่าง จุดนี้ก็เป็นจุด ที่ขึ้นไป ถ่ายรูป เพื่อ เห็นไกลๆค่ะ เห็นดอกนางพญาเสือโคร่งแล้วก็ถ่ายรูปเป็นคือจั่งเหินอยู่เทิงท้องฟ้า อากาศพุ้นล่ะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งจุด จะแม่นหลายหม่องเที่ยวหม่องชม ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า แต่ว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ภูลมโล ดอกนางพญาเสือโคร่ง ทุกคนก็จะมาถ่ายรูป จุดนี้ไฮไลท์ก็คือเฮ็ดให้ ถ้าถ่ายไปแบบว่ามองไปแล้วสิเป็นเฮ็ดให้สูงๆ ให้เป็นคนจ่อยๆ สูงๆ หุ่นดี
กระโดดแบบบ่มีหมวก
<laughs> เอาม่วนหลายกระโดดโลดเต้นเพื่อความสุข เพื่อความบันเทิง อันผู้ขับรถเพิ่นก็ถ่าอยู่หั่นล่ะ เอามองไปไกลๆ แฮงเห็น สวยงามอลังการงานสร้าง อยากให้ทุกคนมาดูมาเบิ่งมา ชม สีชมพู โทนสีแห่งความสุข โทนสีแห่งความรัก ใครมาก็จะมา เอาถ่ายรูป เอาท่าใดก็บ่คักใจเพิ่น
กดไปเรื่อยๆ นะ
เอาท่ายกมือ
บ่ให้ตั้งท่าได้ไหม
เอาท่า เป็นทำเป็นรูปหัวใจ ท่าชิโบชิเบ <laughs> ชี้ฟ้า เธอเคย เห็นฟ้า เอาวันนี้เฮ็ดรูปหัวใจ เฮ็ดรูปหัวใจ ทำรูปหัวใจให้หน่อย เอาเปลี่ยนท่าเห็นทั้งหลัง ท่ารูปหัวใจ ท่า โอ้ย อันนี้จักท่าอีหยัง
เออ เฮ็ดตรงๆ
<laughs> ท่าเหินฟ้า เหินฟ้า เราจะบินไปด้วยกัน
ค่อยๆ หันไป ค่อยๆ หันไป
จุใจหรือยัง ถ้าจุใจแล้ว ถ่ายพอแล้ว
โอเค
ให้หนูขึ้นไปถ่ายบ้าง เอาถ่ายรูปเป็นที่น่าพอใจแล้ว ฟ้าวมาขึ้นรถ เพราะว่ารถสิพาไปอีก แปลงหนึ่งหรือว่าอีกจุดหนึ่งที่สวยงาม ข้างทางก็เต็มไปด้วย ดอกนางพญาเสือโคร่งสวยงามไปตามข้างทาง ให้พี่น้องมีความสุขเด้อ เบิ่งสิ่งสวยสิ่งงามนี่นะ บาดที่นี่ก็จะได้ ลงรถ รถเป็นร้อยๆ คันเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องที่มาส่ง ผู้เพิ่นดูแลผู้โดยสารเพิ่นก็คุยกันโซกันอันนั้นอันนี้ไป คณะนักท่องเที่ยวก็พากันย่างไปเป็นคู่เป็นกลุ่ม หลายหลายหลาย หลายกลุ่มนะคะ มาเป็นกลุ่มรุ่น 60 อัพก็มี หนุ่มสาวก็มี เฒ่าผู้แก่ เด็กเล็กเด็กน้อยก็มี บางคนก็เตรียมชุดมาตั้งหลายชุดนะจ๊ะ อันนี้เด็กๆอะน่ารัก เด็กๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ วิวนี่จะมีหิน หลายๆโขดหินนะคะ แล้วก็มีป้ายด้วย ป้ายนี้ คือป้ายอะไร ป้ายนี้ เดี๋ยวอ่านก่อน อ่านก่อน ภูลมโล ที่สร้าง ที่เป็นจุด ตั้งแต่ปี 2551 แปลงที่ 1 แปลงนี้ชื่อแปลงมโนนะคะ ผู้ใดมาก็ต้องมาถ่ายป้าย เพราะว่าเป็นคำบรรยาย ที่ขลังที่สุด <laughs> บอกว่านี่มาจริงของจริง สาวน้อยก็ถ่ายกันละค่ะ
ถึงแล้ว
กางปีกเหมือนจะบินเลย
แปลง
เอาชี้ป้าย
พญาเสือโคร
ชี้ไป
่งแปลงที่หนึ่ง
วิว
ตั้งแต่ปี 2551
360 องศา โอ้ย อ่อนซ้อนจะแม่นงาม
ตอนนี้ปี 2566
นี่คือความงามตามธรรมชาติ
จักปีแล้ว 11 ปี 11
บ่มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ
โอ้ยเยี่ยมมาก
ไม่ได้ไปชมดอกซากุระถึงประเทศญี่ปุ่น
มันจะมีตอนี่แหละ
เราก็มาเที่ยวที่ประเทศไทย
ทำให้คน
โดยเฉพาะในเขต 3 จังหวัด รอยต่อเชื่อมกัน ลืมเว้าสู่ฟังตัว
ขึ้นตรงโน้นเลย
ภูลมโล หรืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า มีรอยต่อ 3 จังหวัดค่ะ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย อำเภอ
อ๋ออัพลงมาก่อน
อีหยังเหรอ ลมสักลมเก่า เพชรบูรณ์ แล้วก็อำเภอ
ก่อนทางคนลงจากดาว
อะไรอ่ะ จังหวัดพิษณุโลก
สวย อันนี้มันหินสามวานเลย
มีหลายจุด นี่อำเภอนครไทย
แต่วานเล็ก
อำเภอนครไทย เอาบาทที่จะพาขึ้นมาชม
นี่คือจุดชมวิว
อันนี้เป็นจุดที่เพิ่นสร้างเอาไม้ไผ่สร้าง
จุดที่หนึ่งของภูลมโล
เป็นคล้ายๆกับนั่งร้านนี่แหละ
แต่เรามาเป็นจุดสุดท้ายเพราะว่ามันค่อย
ขึ้นมา
มีแสง
เป็นเวทีชม อู้ยสวยจังเลย
หุบเขาภูลมโล
ดอก นางพญาเสือโคร่งสีชมพู
หุบเขานางพญาเสือโคร่ง
เป็นภูเขาสีชมพู
สวยมาก สวย
สีแห่งความรักแท
พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาแล้ว
้ สีแห่งความรักแท้อยู่ใกล้ๆฟ้า ฟ้านี้เราคลอง ภูนี้เราก็คลอง <laughs> มีความสุข
เจดาขึ้นมาไหมเจดา
ทุกคน ไผมาถ่ายไผมา มีตั้งแต่ผู้ได้สูดโอโซน
ได้ละ
ได้ลมหายใจของธรรมชาติ ต่อลมหายใจให้มีความสุข ต่ออายุยืนไป อีกหลายเป็นสิบๆปีพู้นล่ะ ผู้ใดบ่ทันได้มา มาเด้อจ้า ตามรอยสาวน้อยเมืองสว่าง ตามรอยช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล แล้วก็อย่าลืมฟังเพลง เพลงหยังเกาะ เพลงรักคนมีหนวดค่ะ กับเพลงบัตรเชิญอ้ายเอิ้นลา กลุ่มนี้เพิ่นก็จะแต่ละคนนี่ต้องใส่หมวก บ่ใส่หมวกบ่ได้เด้พี่น้อง มันหนาวแฮง อุณหภูมิประมาณ 11-12 องศานี่แหละ นี่คือวิว 360 องศา อ๋อ ทั้งพุ้นทั้งใต้เพิ่นกำลังถ่ายอยู่ เจ้ดาพุ้นนะ ถ่าย เอ้า ยามลงต้องมีคนดูแล <laughs> แล้วก็มีผู้เอาชุดเกาหลีมาถ่ายพร้อมเด้ ใส่ชุดเกาหลีถ่าย เพิ่นว่ามันจั่งคือจั่งมาจากประเทศเกาหลี <laughs> ได้หลายวิวจริงๆ ค่ะ นี่คือจุดท่องเที่ยวที่อยากให้พี่น้องไปเบิ่งไปชม หาโอกาสมา จะทำให้เรามีความสุข ไม่ไปไม่รู้เมืองไทยของเรามีดี ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ป่าเขาลำเนาไพร ดอกไม้ ซอยกันดูแลเบิ่งแยง ให้ธรรมชาติสวยงาม และอยู่กับเราไปนานๆ ให้ลูกให้หลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้เบิ่งได้ชมอีกต่อไป อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องจำลอง ลิ้นเงิน ชาแนล แล้วก็อย่าลืมดื่มกาแฟ 9D Coffee Plus ด้วยนะคะ ถ้าอยากสั่งก็โทรหาบริการส่งทั่วประเทศค่ะ เก็บเงินปลายทางกับกาแฟ 9D Coffee Plus 33 in 1 สุขภาพดีด้วยกาแฟ โอ้ย จะแม่นงาม แฮงเบิ่งแฮงงาม วิวนี่ได้หลายธรรมชาติ มีทั้งก้อนหิน มีทั้งต้นไม้ที่เกิดอยู่บนภูเขา แล้วก็
โอ้ย บ่ได้ใจ
นางพญาเสือโคร่งแบบ
ตื่นเช้ามาอย่าลืมดื่มกาแฟ 9D Coffee Plus เด้อจ้า